นิทานเรื่องเทวดานับดาว ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อฟ้าทั้งฟ้าเต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ เทวดาน้อยนามว่า ฟ้าใสกำลังนั่งอยู่บนปุยเมฆนุ่มๆ เขายกมือเล็กๆขึ้นนับ 1 2 3 โอ้ ดาวเยอะจังเลย ฟ้าใสมีความสุขทุกครั้งที่ได้มองฟ้า เพราะดวงดาวแต่ละดวงเหมือนมีเรื่องเล่าของตัวเอง แต่คืนนั้น เขานับไป แล้วก็หยุด ถ้าดาวดวงหนึ่ง หายไป จะมีใครรู้ไหมนะ คำถามนั้นทำให้หัวใจน้อยๆของเขาเต้นเร็วขึ้น ฟ้าใสลอยเมฆไปหาผู้ที่รู้ดีที่สุด ดวงจันทร์เจ้าเอ๋ย ดวงจันทร์ยิ้มอ่อนโยนแสงของเธอเปล่งประกายพอดีพอดี คุณจันทร์ค่ะ ถ้าดาวดวงหนึ่งหายไป จะเป็นอะไรไหมคะ ดวงจันทร์หัวเราะเบาๆ บางที การหายไปของดาวดวงหนึ่ง อาจเป็นการเดินทางก็ได้นะจ๊ะ ข้างๆมีเสียง มวบมวบของกระต่ายกลิ้งที่กำลังกินโมจิ อร่อยจัง แต่ถ้าดาวหายจริงๆก็เหงาสิ ดวงจันทร์เอื้อมมือแตะหัวฟ้าใสเบาๆ บางครั้งการถามคำถาม ก็สำคัญกว่าคำตอบนะจ๊ะ ฮู เสียงหวือหนึ่งผ่านไป เฮ้ย ขอโทษครับ ดาวตกดวงหนึ่งพุ่งมาหยุดตรงหน้าฟ้าใส ชื่อพี่ดาวพเนจร ยินดีที่ได้รู้จัก พี่ดาวหัวเราะเสียงดัง วิบวับเหมือนไฟประดับปีใหม่ ฟ้าใสรีบถามทันที พี่ดาว ทำไมดาวถึงตกลงมาเหรอครับ เพราะพี่อยากเห็นโลกไง ดาวบางดวงอยากเปลี่ยนที่บ้างนะ แต่จะไม่มีใครคิดถึงเหรอ พี่ดาวยิ้ม ใครที่รักเราจะไม่ลืมหรอกน้อง ฟ้าใสเริ่มรู้สึกว่าบางครั้งดวงดาวอาจไม่ใช่แค่สิ่งที่ส่องแสง เขานั่งลงบนเมฆกอดเขาคิดเงียบๆ ถ้าเราหายไปบ้าง จะมีใครสังเกตไหมนะ ทันใดนั้น เสียงนุ่มๆดังมา เจ้าคิดมากไปหรือเปล่าลูก ฟ้าใสหันไปเห็น เทวดาใหญ่ เดินมาพร้อมรอยยิ้ม เจ้ามีน้ำใจ นั่นแหละ ดาวดวงหนึ่งที่พิเศษ เทวดาใหญ่ชี้ขึ้นไปบนฟ้า เจ้าดูสิ บางคืนมีดาวเต็มฟ้า บางคืนมีก้อนเมฆบัง แต่ไม่ว่าอย่างไร ดาวยังอยู่ที่เดิมเสมอ ฟ้าใสเข้าใจขึ้นมาทันที บางที การหายไปก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครเห็น แต่เพียงแค่ยังไม่ถึงเวลาที่ใครจะมองเห็นแสงของเรา เท่านั้นเอง คืนนั้น ฟ้าใสกลับมานั่งที่เดิม เขาเงยหน้าขึ้นนับดาวอีกครั้ง 1 2 3 พี่ดาวพเนจรดวงจันทร์เจ้าเอ๋ยกระต่ายกลิ้ง เทวดาใหญ่ ฟ้าใสยิ้มกว้าง แล้วฉันล่ะ ฉันก็คือดาวหนึ่งดวงบนฟ้า ที่มีเรื่องเล่าของตัวเองเหมือนกัน และในคืนนั้น ดวงดาวทุกดวงส่องแสงอบอุ่นไปทั้งฟ้า คติสอนใจ แม้เราจะเป็นเพียงจุดเล็กๆบนฟ้า แต่เราก็มีคุณค่า และแสงของเราอาจเป็นความหวังของใครบางคนเสมอ
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ